สวัสดีครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จะมาแนะนำ สิบ ข้อควรระวังเพื่อไม่ให้เครื่องคอมพิวเตอร์ติดไวรัส และถูกดูดข้อมูลไปใช้โดยมิชอบ จะมีอะไรบ้างติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ข้อ หนึ่ง เมื่อมีคำเตือนใดๆปรากฏบนหน้าจอ แล้วเรามักไปกดตกลง โดยไม่อ่านรายละเอียดให้ดี อาจทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราติดไวรัสได้ และอาจทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นต้นเหตุการแพร่ไวรัสเข้าสู่เครือข่ายของหน่วยงานอีกด้วยครับ ข้อ สอง ไวรัสคอมพิวเตอร์มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ จึงควรอัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัสอยู่เป็นประจำ เพื่อให้สามารถตรวจจับไวรัสตัวใหม่ๆได้ครับ ข้อ สาม คำว่าของฟรีไม่มีในโลก ยังอาจใช้ได้ดีกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ หลายครั้งในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ เราอาจเห็นบริเวณที่มีการโฆษณาว่าสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมบางอย่างมาใช้ได้ฟรีๆ แต่เดี๋ยวก่อน โปรแกรมนั้นอาจมีไวรัส หรือเป็นสปายแวร์ที่เน้นการขโมยข้อมูล เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีก่อนดาวน์โหลดครับ ข้อ สี่ หลายๆ ครั้งเราอาจได้รับอีเมลของมิจฉาชีพ ที่แนบไฟล์ที่แฝงไวรัสหรือมัลแวร์ ซึ่งหากไม่มีการตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ และกดดาวน์โหลด และเปิดไฟล์ดังกล่าว ก็อาจสร้างความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อในเครือข่ายได้ครับ จึงควรตรวจสอบอีเมลต้นทางให้รอบคอบ ว่าน่าจะเป็นของผู้ที่เราติดต่ออยู่จริงๆหรือเปล่านะครับ ข้อ ห้า ในการปฏิบัติงานนั้น เราอาจต้องใช้งาน Flash Drive เพื่อ Copy ข้อมูลให้กัน โดยเฉพาะกรณีไฟล์ขนาดใหญ่ ซึ่ง Flash Drive ดังกล่าว อาจเป็นต้นเหตุในการกระจายไวรัสได้ครับ ดังนั้นจึงควรสแกนไวรัสก่อนใช้งาน Flash Drive ทุกครั้งนะครับ และหากเป็นไปได้ ควรใช้บริการคลาวด์แทนการส่งไฟล์กันโดยตรงผ่าน Flash Drive ครับ ข้อ หก การกดบันทึกรหัสผ่านในการใช้งานอีเมล Facebook หรือบริการใดๆที่มีการล็อกอิน อาจสร้างความสะดวกสบายเพื่อจะได้ไม่ต้องพิมพ์ username password ใหม่ทุกครั้งเวลาใช้งาน แต่ก็เป็นความเสี่ยงในกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์สูญหาย หรือถูกเข้าถึงโดยบุคคลอื่น โดยผู้นั้นอาจดึงข้อมูลรหัสผ่านจากเว็บเบราว์เซอร์ที่มีฟังก์ชันบันทึกรหัสผ่าน เช่น Google Chrome ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการบันทึกรหัสผ่านในเบราว์เซอร์กันนะครับ ข้อ เจ็ด หลายคนมักกดปิดการอัปเดต Windows ไว้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องการบังคับให้ Restart เวลาเราทำงานเร่งด่วน หรือแม้แต่การใช้งาน Windows ละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งการไม่ยอมอัปเดต Windows นี้ทำให้ระบบเกิดช่องโหว่ ซึ่งอาจสร้างความเสียหายให้กับระบบคอมพิวเตอร์ และระบบเครือข่ายได้ในอนาคต ดังนั้น จึงควรใช้งานระบบปฏิบัติการ Windows ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง และอัปเดตระบบกันเป็นประจำด้วยนะครับ ข้อ แปด การเข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ลามกอนาจาร หรือเว็บให้โหลดโปรแกรมเถื่อนต่างๆ อาจเป็นแหล่งที่แพร่กระจายไวรัสคอมพิวเตอร์ได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการใช้งานเว็บไซต์ดังกล่าวด้วยนะครับ ข้อ เก้า หลายๆ คนอาจเคยตั้งรหัสผ่านใช้งานอีเมล Facebook Twitter หรือบริการอื่นๆให้เหมือนกัน เนื่องจากขี้เกียจจำกันบ้างหรือเปล่าครับ จริงอยู่ว่ามันทำให้เราไม่ต้องจำรหัสผ่านเยอะ แต่ก็นำมาซึ่งความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็กบัญชีเหล่านั้นพร้อมๆกันได้ หากผู้ไม่ประสงค์ดีทราบข้อมูลรหัสของบริการใดบริการหนึ่งครับ ข้อ สิบ สำหรับคนที่ชอบทำงานนอกสถานที่ แล้วใช้อินเทอร์เน็ตของร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้า ที่เปิดให้บริการฟรีๆ ถึงแม้จะเป็นการประหยัดการใช้งานอินเทอร์เน็ตของตัวเอง แต่อาจมีกรณีที่ผู้ไม่หวังดีสร้างชื่อ Wi-Fi ปลอม ให้คล้ายกับชื่อ Wi-Fi ของร้านอาหาร หรือผู้ให้บริการที่ดูน่าเชื่อถือ หากมีคนเข้าไปใช้งาน อาจถูกดักข้อมูลในเครือข่ายดังกล่าวได้ครับ หวังว่าคำแนะนำดังกล่าวจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ